ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 โมงครึ่งแล้วครับ ทีมงานของเราก็เก็บตู้ลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 มีนาคมนะครับ วันนี้ว่างงานนะครับ น้ำเยอะมากเลยครับ ทีมเรามีน้ำเยอะแยะเลย น้ำกินเรา เราเก็บของเรียบร้อยครับ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ 1997 นะครับ เครื่องเสียงดี เวทีลอย คอนวอยหล่อ หล่ออะไร หล่อแหละครับ มีการมีงานติดต่อได้นะครับ ครับ ตอนนี้ โอ้ แดดขึ้นแล้ว แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว ว่าจัดเบิดแล้วหัวหน้ายังบักหลายพุ่น เหลือบักหลายหนึ่งนี่ได้จัดของยังไง กับทีมงานครับ ขอบคุณนะครับ FC ครับ เมื่อคืนมาให้กำลังใจ แล้วก็มาซื้อของมาฝาก แล้วก็ซื้อเสื้อ แล้วก็ โอ้ หลายๆ อย่างครับ ดีใจครับ FC ยังเหนียวแน่นครับ มื้อนี้เฮาก็จะพักแรมที่บ้านงานเลยครับ อยู่อุดรธานีครับ อุดรธานีนะครับ งานวันพรุ่งนี้วันที่ 19 นะครับ เสร็จจากวันที่ 19 แล้วก็จะเดินทางไปงานที่อุบลราชธานีต่อนะครับ ครับ อัปเดตครับ หลังจากห่างเหินจากวงการยูทูบโดน กับเฟซบุ๊กโดนครับ ตอนนี้เริ่ม จากไหนก็ฝากให้มากดติดตามผมคือเก่านี่ด้วยครับเด้อ อย่าลืมผมนะครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็อาจารย์พาครับ มิตรภาพครับ เพิ่นมาเป็นมือมิกอยู่นี่ครับ นี่ครับ นะครับ อาจารย์พา นี่มาเก็บเงิน เพิ่นได้เงินพอได้ซื้อยาสูบครับ เงิน แต่ว่าเงินค่าแรงนะ เงินค่าแรงบ่ได้เอาซื้อยาสูบได้ เงินค่าแรงไปให้หางเครื่องเบิด
อุ้ย
ครับ <laughs> ครับ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ